เห็นยัง
แต่ว่าของอากาศที่ใส่เต็มกับของอ่านอยู่กับปลามันเตี้ย
ต่อไฟ มาวันนี้มาขนมัน น้องอาร์มครับนี่เจ้าของมัน ปิดยังนอหนานอ
ถือนี่น้ำถือนี่น้ำถือนี่เซล
ผู้บ่าวคู่ผู้บ่าวคู่
เอาอีกแล้วไปได้นอนเฮือนอีกแล้วกู
นอนหนาเฮือนบ่ ประมาณ1 ไร่ครับเดี๋ยวมาดูว่าจะได้กี่ตันครับ
ตอนนี้เต็มแล้ว2 รถคือเนี่ย
ตอนโอ้ยรถหนึ่งมานี่เต็มแล้วรถหนึ่ง
เอาละ
ดู รถเจ้าของมันฮะ
มาตรฐานหาย
เอาไปกินไปใช่ละ งั้นก็ เดี๋ยว
ไหนเอา
เอารถน้องก้าวมาใส่นะครับ
ระเบิดขึ้นบ่
ฮะ
ตั้งใจ
ก็ออกแต่กระเป๋าหนึ่งดี
ตั้งใจ
95อัพ120
ตั้งใจ
เราเอาตุกๆมาขน
ใจ
สายเบรก เดี๋ยวเราจะออกไปก่อนนะครับ
ออกไปก่อนไม่ได้นะครับ
มันวิ่งช้านะ นี่ดิ
เออว่ะ ดูไฟก่อนดูไฟก่อน
เอาไปขาย ร้านมัน ซำตาโตงครับ สายล่องสายล่อง โอ้ยังไม่ทำงานเลยนะพร้อมแล้ว โอ้สีสวยทั้งน้ำมันทั้งน้ำมัน ครับตัวใดอีกหม้อน้ำบ่ ไป อ๋อพัดลมสีเขียว ไป ยางมุมมวนเลยว่าเกือบขาดข้างหนึ่งว่ะ นี่ครับมันประมาณนี้มันประมาณ7 เดือน 7 เดือนครึ่งประมาณนั้น นั่นก็น้องก้าวเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงก็ไปแล้วเราจะออกไปก่อนครับวิ่งช้า พอจะถึงไกลด้วย โอ้ตอนนี้มาถึงแล้วครับ อะไรวะเนี่ย6075มึงชื่อบอสมึง หนีบมาเลยมึง ลงมันเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปดูน้ำหนักรถครับ นะครับ รถน้องก้ากับสยามครับ อันนี้มาขายตรงลานมันบ้านซำตาโตงนะครับ 3 บาท 35 ครับ นี่ครับราคา วัดเปอร์เซ็นต์ 3 บาท 70 เดี๋ยวซูมให้ดู ครับ ไม่วัด 3 บาท 35 เลือกเอาครับ แล้ว น้ำหนักรถ ตัน 525 ปิง ไปได้ ตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะครับ โอ้ คลิปบ่ยาวเลยรอบนี้สั้นแฮง เท่าไหร่ คันละ 900 โลบ่
ของข่อย 995
ขอ R9 ดิ 900 น้อยๆ มึงบอกของใส่นี่ โอ้ ของใส่แล้วบ่ ก็เดินทางกลับครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนาะ 5 โมง
ไปก่อนเดี๋ยวนะ
เกือบ 20,000 เลย
ไปก่อน
คอยไปแซงอยู่พุ้นเอาก็ได้วะ บ่ได้
ไปได้ก่อนนะ เขาไม่เอาไว้หรอก เขาไม่ได้เอาไว้ ไม่ได้เอา
หาแนวกะสิไวกว่าตุกๆ อยู่ดอก ไป ตอนนี้ก็เดินทางกลับครับ ขาด 300 จะถึง 20,000
ต้องให้ทุกบาทได้ ถ้ามันอยากได้เลี้ยงจะต้อง
<laughs> ปอดพอดี ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ